อ่ะอัเปเดตสุภาพหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคีต่ตองค่ะตอนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะเพราะว่างานเยอะหน่อยแล้วก็นอนไม่หลับกลางคืนเนี้ยค่ะแล้วก็เลยทําให้แบบมันรวนไปทั้งตัวเลยมันเกิดจากอะไระนาฬิกาชีวิตมันผิดปกติใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องไปหาหมอแล้วร่งเพราะปวดห,หออัวหนักมากเนี่ยค่ะพอปวดลูหน,นักมากก็คุณหมอก็จะให้ยาช่วยนอนมาแล้วพอจะต้องกลับมาถ่ายละครอ่ะนะ ก็เลยหยุดยานอนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวพอมถ่ายคนแล้วมันจะไม่ตื่นแล้วต้องเป็นคนตรงเวลามากเพราะฉะนนั้ก็เลยพอหยุดไปสักพักมันก็ยังนอนได้แต่พอเวลาผ่านไปยาวๆอ่ะมันกลับมาเหมือนเดิมคือทุกวันนี้ต้องนอนเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าแล้วตื่นสิบโมงเช้าอ่วอ๋อเป็นมาสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ก็เลยจะแบบถ้าตอบอะไรม่เรื่องเม่อขอโทษนะ เคยเคยไม่นอนติดต่อกันนานช่วงไหนติดต่อที่แบบนอนไม่หลับเลยเนี่ยแหละเดือนนึงถึงสองอาทิตย์สนี่ถึงเดือนหนึ่งจริงๆก็คือถ้าช่วงไหนที่นอนไม่หลับก็เป็นครูใหญ่เต็ย ใช่ใช่มันจะน้อยลงพอเจอแบบนี้จะจัดตารางชีวิตใหม่แบบนี้ว่าเราจะไม่รับงานแบบนี้อีกแล้วลันเนลันนาดมากเลยตอนนี้แต่จริงๆตองก็เป็นคนรับงานไม่ได้เยอะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยอยากได้เงิน่าก็เลยร้อนร้อนหรือยไงแม่ใช่แม่ก็บอกเอาจริงๆนะมันก็โค้งสุดท้ายแล้วว่ะเดี๋ยวแก่วอันนี้ไม่มีคนให้เล่นสวยๆหรือจะให้เล่นแบบเป็นแม่แก่ๆอย่างเงี้ยเออเลยรับใช่เลยรับจากปกติรับปีละครึ่ง ปีละครึ่งหนึ่งเงี้ยตอนนี้โอเคค่ะรับทั้งปีเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะก็แสดงว่าปีนี้คือพี่ตองจะรับละครเยอะๆใช่ใช่มีหลายอย่างมีงานละครมีงานคอนเสิร์ตมีอะไรอ่าแต่ว่าก็เปิดมาก็ซุดนิดนึงแล้วเปิดมาก็เออเลยแล้วจะยังไงแม่จะไหวไปต่อไปยังไงดีเครื่องเงินแค่ต้องไหวแหละอ่านี่คติประจำใจหลักเลยของทุกคนนะไม่ใช่ของตองคนเดียวนะนีอขาไม่มีนะนํ เป็นแรกๆอะค่ะเขาก็อยากให้ตองพักผ่อนแหละก็มีปีมีให้ยาแบบไม่ให้กังวลด้วยเพราะบางทีอะตองเวลาตองนอนอะตองนอนไม่สนิทเพราะว่ามัวแต่กังวลว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นแบบนี้ค่ะก็เลยมียาด้วยแล้วก็วันนี้กินยาวันที่สองมันก็เลยยังปรับไม่ได้ก็ยังเออเออกับตองใช่ใช้เอฟเฟกต์ที่มันคือจะทำให้เราเบลอๆอย่นิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะคุณหมอบอกว่าเป็นยาที่ไม่เยอะแต่เวลาสั่นหัวก็คือ แต่อย่างนี้แล้วเวลากินยามันจะสมดุลกับบอกใช่ไหมถามแล้วเหมือนกันก็ก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งละเขาจะค่อยๆปรับตัวเป็นปกติค่ะคือต้องทานไปแล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆก่อนใช่แต่แบบอย่างบางซีนที่ด่าก็ยังด่าได้อยู่อ่ามีแรงจังไม่มีปัญหากรื่มีด่าไม่มีค่ะของเราเขาเรียกว่ามันอยู่ในสายเลือดค่ะ แล้หลังก็จะเป็นบทร้ายซะเยอะไม่หลังนะก็แรกแล้วเล่นละครเป็นคนดีขนาดเป็นคนดียังด่าเลยเล่นเป็นร้ายโอ้เจ้าพลังจะไม่พาเล่นด่าค่ะแล้วจะมีช่วงได้พักไหมครับพี่ต่อช่วงนี้เดี๋ยวจะต้องจะได้พักประมาณสิบวันสิบวันไปไหนดีคะทะเลวิววิวไหมคะนอนอยู่บ้านค่ะพักผ่อนเพราะว่าไม่งั้นจะได้ปรับยาปรับอะไรอย่างโจติงคือทุกวันว่าพี่ต่อก็อยู่แต่บ้านเลยไม่ออกไปไหนใช่ใช่จนเพื่อนบางคนบอกว่า ซึมเศร้าหรือเปล่ามีช่วงหนึ่งโควิดระบาดทุกคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมตอนจะเป็นคนที่เพื่อนส่งข้อความมาว่าสบายซึมมือเขาปกติมึงก็ไม่ออกอยู่แล้วคนอื่นจะเครียดเพราะไม่ได้ออกอันนี้น่นสบายตองต้องไม่ไม่มีปัญหาเหมือนเด็กแกรเขาจะมีกิจกรรมตลอดเราไม่ไดไปไม่ไปเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนรู้แหละว่าเรียกมันก็ไม่ออก ก็คือเป็นเตลตะไรเลยใช่ไหมคะตะไหนตะไรค่ะเป็นเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้านเวลาเวลาแบบว่ามีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปกับกับแก๊งเนี่ยเขาจะแบบมีมีแอคชั่นกับเรานานๆต้องไปทีไม่ไปเลยเดี๋ยวโดนด่าอย่างลากุดกอไปใช่ใช่ไปปล่อยความแซ่บด่าเอ้มทะเลทะเลค่ะแต่ว่ากังติตาม แม่เพื่อนเสียก็รวมตัวกันไปแล้วเดี๋ยวก็อาจจะเห็นมั้งเดี๋ยวจะมีไปทําบุญเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะมีไปทําบุญกันแก๊งใหญ่เลยไหมคะนี้ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามีตัวใหญ่ๆแน่ๆอย่างพี่อ้มเวลาเราไม่ออกไปหลังบ้านเนี่ยพี่อั้มจะบ่นเราว่าไงบ้างก็นี่แหละนางนี่แหละฉันว่าเธอเป็นซึมเศร้าแน่เลยต่างหาก ไม่ออกไปไหนเลยแล้วเธอก็ดูเหมือนไม่มีความโซ่เ้าบอกว่าเฮ้ยฉันมีความโซ่เลยบอกว่าก็ฉันเห็นเธอแบบดูเฉยๆต้องเป็นคนแบบเวาไม่ทํางานต่อจะนั่งนั่นิ่งๆใช่ไหมเขาบอกฉันมีความสุขมากแกแต่แค่อ้ําก็เลยถามว่าเป็นนั้งแตาเด็กอ่ะเออฉันเป็นตาเด็กถ้าใครอยากเจอตองต้องทํายังไงครับมาบ้านถ้าอยากเจอไม่รู้เลยอ่ะออเออเจอได้ตามต้องชอบเดินออกกบน้องกายข้างถนนค่ะก็จะเจอเธอ แต่ก็จะดูไม่ออกหรอกนะเพราะใส่หน้ากากแล้วก็ใส่เกงบอลแล้วกีใส่เสื้อยืดเกงบอลชิวไปเลยเออบางคนบบอุ้ยเป็นคนที่แบบสวยเซ็กซี่แบบอ๋อใช่เจอข้างนถนนจำไม่ได้หรอกโอเคขอบคุณค่ะพี่ต้องค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณปากละครด้วยนะ